เอาว่ะ
เฮ้ยมันต้อง
อะไรเนี่ยระเบิด
ผมมีอะไรจะบอก
ใช่ระเบิด
มีอะไรจะบอกแพ้คืออะไรหรอ
แพ้เป็นพระชนะมั้งก็ได้นะ
แพ้พี่
แพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าวาด
เฮ้ยอย่าอย่า
สีเขียว
อย่าวิ่งเลย
สีเขียว
สีแดง
ไม่นี่คืออะไร
คืออะไรพี่
เบิร์นเบิร์น
ถ้าผมคว้างระเบิดใส่นี้จะเป็นไงวะพี่
คว้าระเบิดใส่เอาฮะมาก่อนเลย
ไปทางไหนเนี่ยฮะ
ไปทำอะไรวะ
ซ้ายซ้ายแล้วมาให้เราขึ้นบนเว้ยแม่งอันตรายเว้ยเราใช้ความไวของเราอุ้ยใครได้ปะวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยชนะ
เอ้าเดี๋ยวหายไปแล้วเดี๋ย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 วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ยังยังไม่ทันได้หายใจเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่ชมใครปะเมื่อกี้พี่ชมใครปะ
พี่เตยชนผมพี่เตยชนผม
เดี๋ยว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 ขอขอฟังก่อนแป๊บนึงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลย
เฮ้ยเหมือนเราจะได้เงินเบ็ดอีกแล้วอ่ะ
จับมาจับเมาส์ปุ๊บตาย
ไม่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 มีทางหรอกระดับเราอ่ะพี่เดียวเมื่อกี้เราแค่อ่อน
ไม่ไม่ไม่มันมาทางหน้าแต่ทำไมกูโดนชนด้านหลัง
เออ
เมื่อกี้เกือบลงเบ็ดไปหมื่นนึงแล้วนั่นน่ะ
กูลงไปเยอะเลย
น้ำตาเล็ด
นี่ระเบิดระเบิดเราต้องปาดักหน้าเราต้องปาดัก
นี่นี่เราต้องปาไปตรงนี้ดิด้านหลังเนี่ยเฮียแม่ง
เออปาไปด้านหลัง
เออ
รถคันนี้
ไอ้เหี้ยเขารู้แผนแล้วอ่ะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
เจอ
ไอ้เหี้ยมันปา
อย่าไปหยองอย่าไปหยองครับอย่าไปหยอง
โอไหมโคไหมเออ
ไอ้เหี้ยโดนเลย
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบเย็นคอเฮ้ยจะตกจะตกจะตกไอ้สัตว์อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย็นคอ
ใครทำพี่เลยใครทำพี่บอกผมมาจัดการให้
มึงอะไรสัตว์เออ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
เฉียดหน้าเฉียดหน้า
ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ผมเจตนา
รถผมครับเปิดประตูหลังไอ้เหี้ย
รถแถวหลังอย่าไปเช่ามันนะไม่ได้
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่คนละมุมอยู่คนละมุม
เปลี่ยนรถก่อนเหี้ยรถ
เดี๋ยวน้องเมย์
รถเหี้ยนี่
ไปลอยหมดแล้วเขาไปทำสี
พี่ดิวดูรถ
ไอ้นึกว่าไม่ต้องนึกว่าเราเรากำลังเล่นเปตองอยู่อะ
โอ้รู้สึกว่าร้องเสียงดัง
แบงค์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 ซ้ายขวาแบงค์ซ้าย
กำลังสอนวิธีเล่นเปตองเลย
คำว่าแพ้คืออะไรผมไม่รู้จัก
เออคำว่าแพ้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่ได้รู้จักแล้วนี่เดี๋ยวได้รู้จักแล้วเดี๋ยวได้รู้จักแล้ว
เขาเรียกว่า double track เขาเรียกว่าการประสานงาน
กูได้รู้จักแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เราเสมอ
ทีมเรายังไม่รู้จักคำว่าเสมอ
เนี่ยเดี๋ยวพอเนี่ยผมมีสูตรเลยพอเขาขับขึ้นมาเนี่ยผมจับลากลงจากรถเลยผมโหดนะ ช่วงที่ช่วง
โอ้พี่ขอให้ทำได้เออ
เอาคันไหนสีเขียวไม่มีเลยเว้ยขอเซนตโนสีแดงดิสีเหลืองดีกว่ามันดูฉูดฉาด
อยากมีไว้ขับไปตลาด
พร้อมกันแล้วก็โดนระเบิดโคมเดียวดิ
ไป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 
โอ้ย
ซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
มาทำอะไรตรงนี้
เขามีคนตายบ้างแหละกูว่า
ไปจากเมจ๋า
แล้วมาแล้ว
เอาละมันแล้วแต่จังหวะมันแล้วแต่จังหวะอุ้ยเอ้าไอ้แบงค์โอ้ยแล้วแต่จังหวะจังหวะนี้ตายเลยแล้วแต่จังหวะ
เหลือใครเหลือใครเนี่ย
เหลือเมย์ไง
เอาแล้วมีคนเดียวเหรอ
มาแล้ว
เมย์ออฟเหลือสามคน
อุ้ย
โอ้ยนอนกูเฉยเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมทำไมหมุนไปอย่างนั้น
อุ้ยโอ้ย
เอา
พลิกพลิกกลับมาพลิกกลับมาให้ได้เอาไม่ตายเหรอ
เย้ ชนะ
เอามิเนอร์อ๋อตกใจแพ้
เอาคืนเอาคืน
เพิ่งรู้จักว่าแพ้
รู้ยังว่าแพ้เป็นยังไงอะสะกดได้ใช่ไหม
แม่ง
เมื่อกี้ผมอ่อนอ่อนไข่แล้วเริ่มอ่อน
จะจะบอกว่าเต็มกันชนเลยกู
เออ
เออ
ไม่เมื่อกี้ผมแค่พักข้อมือเฉย
เลย
สาวอยู่เหรอ
เล่นเกมนี้ก็มีอารมณ์ได้นะ
อารมณ์
อารมณ์อะไรพี่อารมณ์อะไร
อารมณ์
อารมณ์สนุก
อารมณ์โมโหนี่แหละ
อารมณ์สนุก
ไอ้ออฟเมื่อกี้มึงเอาสีดำชนกู
เอาสีดำ
เออ
ไปเลยพี่เก
จะเจอเปิดประทุนหลัง
มา
มันหมอบได้ไหมเนี่ย
แล้ว
เฮ้ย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 อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายสองตายสอง
เฮ้ยตายสอง
พี่ดิวตายแล้วโอ้ยพี่ดิวก่อนเอง
อันนี้ชนะอันนี้ชนะเราได้ที่หนึ่งเลยนะอันนี้ชนะเราชนะเลยนะ
แออ่อนอ่ะ
อันนี้ชนะเราชนะเลยนะเอาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิกูปาดักรอเลยกูปาดักมึงไม่ได้คืนงานเนี่ยกูปาดักรอเลย
รถกูสีดำอยู่แล้วแม่งทำให้ดำเข้าไปอีก
อุ้ย
เอาได้ได้เฮ้ยกูฆ่าแบงค์ได้กูฆ่าแบงค์ได้เฉยเลย
ไปเลย
หยอดลงไปพี่อะไรล่ะพี่ใจเย็น
ไว้ผมได้
เฮ้ยพี่ดิวหมุนพี่ดิวหมุนพี่ดิวหมุนไม่นู่นแล้ว
ไม่ได้พี่ดิว
แหมเสียได้ไม่ใช่ อาร์ พี จี
ไม่ใช่พี่ตายนาน
ไอ้เคนเหรอไอ้เคนเหรออ๋อเคน
ไปเลยเคนเอาไอ้เคนลงจากรถ
มาไอ้เคนหมวยไปไหนสัตว์
ไอ้
เคนหมวยไปทำอะไรนู้น
มันลงมาโชว์เลยว่ะ
มีอารมณ์โชยนี่สัตว์นี่ขึ้นน้ำเนี่ยกูปาไม่ถึง
อ้าปาบ้าไปเฉย
ปาไม่ถึงมันมาแล้วมันมาแล้ว ปลาดักปลาดัก ปลาดักปลาดัก
ไอ้เหี้ยเต้ย หน้าทำไม
เอาเหรอขอโทษ เอาออฟตายเหรอตกใจนึกว่าตาย
ไอ้เหี้ยกูเกือบวิ่งไม่ทัน
ตายมึงตายมึงตาย
เออ
มึงตายมึงตาย
มามามาบักอามาสีแมว
ทำอะไรผม
โอ้ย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 
เฮ้ยเอาให้ได้ความ
ติ้ว
เออความหวังของทีม
น้องเมย์น้องเมย์ไปไหนแล้วอะเอานอนหลับ
สองร้อย
นอนขาฉีกอยู่นู่นน่ะ
สลบ
ผมจะเอา
ง่วงง่วง
มา
มาดักเลยเออมาแล้วโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
หลบได้หลบได้ เรียนวิชาสตันแมน
ผมหลบได้
เมื่อไหร่รักมันจะหล่นวะ
คือเคนรู้ไหมเคนโดนนะเว้ยแต่กูหลบได้
มา
นั่นแหละเอาตรงนั้นแหละที่คนเยอะๆได้เคนขวาขวาหน่อย
เออไม่ใช่
เออ
กิ้งหลบ
อุ้ยตายอุ้ย
เยี่ยม
เกือบเสียชีวิต
วะ
ไอ้เหี้ยมึงมีเดอะแม็กคิงปะเนี่ย
รอเนี่ยเคนรอเคนเนี่ย
โคตรเซียนเลย
เออ
แต่ละคนแม่งทำเซียนเหมือนเรียนมากันเลย
อ๋อ
เอ้ย เอ้
โดนได้ไงวะ
มันต้องมีรอบแก้แค้น
ขอถามอีกรอบพี่ขอถามอีกรอบได้ไหมขอถามอีกคำถาม
ว่าไง
ทีมเราอ่ะคำว่าชนะสะกดยังไง
เปลี่ยนคำถามเหรอ
ทีมเรา
เมื่อกี้ยังยังได้อยู่เลย
เฮ้ยเรามีสิทธิ์ชนะแล้ว
แล้วเนี่ย
เชื่อใจดิเชื่อใจ
เนี่ย
ชนะ
บอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใช้แผนตอนแรกที่บอกไปว่าเดี๋ยวลากลงจากรถเรามีดจ้วงเลย ระหว่างที่เขาลากอากาศบินไปจับรถลงมาจากรถเลย
แป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงเปิดมอดก่อน
ไม่อยากโดนยี่สิบปีก็จัดไป ดูมอสเป็นตัวอย่าง
เฮ้ย ไม่ตาดิวตาดิวเหลือครั้งสุดท้ายเหมือนกัน
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยเกือบโดนกันไม่รู้
อืม ขวามาจ้าอุ้ยเธอเลยเลยเลย ขออภัยที่ขับเลย
รอบนี้ไม่ง่ายว่ะรอบนี้ไม่ค่อยง่ายว่ะ
เอาโดนเฉย
ได้แล้วหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยเชี่ยน้องเมย์ใจเย็น
ใจอุ้ยใจอุ้ย
พี่ดิวดิวอยู่กลางกลางมันลงไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยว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 ทำอะไร
มาแล้วจ้าสายตรงรถกระเด็นไปไหนเนี่ย
รถเปิดประตู
รถกูใหม่เป็นเงี้ยถอดโค้งออกด้วยจ้ะ โคตรสวยอ่ะ รถกูก็สวยถอดโค้งเห็นไหมนี่น้องเมย์ดูแล้วพี่ถอดโค้ง ยังแจมแมว อืมหมายังแซวว่ารถอะไรอ่ะ เออมาเซ่มาเซ่พวกเว้ยอ้าวเว้ยเอาไปไหนวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยทำไมรถกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ยชิบหาย
เอ้า
เราเดินแบบที่แล้ว
ดูรถดูรถอืดอืดไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนด้วยนะ
อ้าว
รถอย่างเงี้ยได้ใจกูเลยอ่ารถอย่างเงี้ยชอบ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่ได้ตายเพราะอะไรเลยเพราะกำลังคว้างระเบิดแล้วโดนชนชนแต่ไม่ตายระเบิดร่วงใส่ตัวเองตาย
โอ้ย
อุ้ยน้องเมย์
เดี๋ยวกันเลยพี่เตยมา
วางไว้วางไว้
พี่เอจะเป็นคนกู้หน้าไว้
รถเท่
ตายปะไม่ตายเหรอ
รถเท่จังเลยรุ่นอะไรเนี่ยหน้าบุก
แรงครับอุ้ยอ่ะคนซ่าโทษโทษเอาใหม่ขอตั้งหลักก่อน
ความหวัง
ไงไม่เปลี่ยนรถไม่เปลี่ยนรถด้วยอ่า rank up เลยอ่ะ rank up เลย
เฮ้ยเลยเวลาถ้ามึงแพ้มึงจะโดนประนามนะเฮ้ย
พี่ดิวโดพี่ยอมผมเถอะพี่ดิวโดตายไม่ตาย
เฮ้ยวิ่ง
ไม่ตายไม่ตาย
ตายปะ
ปาไปเรื่อยๆปาไปเรื่อยๆเฮ้ยอย่าปาอย่างนี้เฮ้ยอย่าปาอย่างนี้
เออ
ถอยห่างถอยห่างกันสิ
ถอยห่างนะถอยห่างนะถอยห่าง
ถอย
ถอยห่างนะถอยห่างนะ
มึงดูรถกูด้วย
ใจเย็นนะ
ไม่เปลี่ยนด้วยเป็นไง
รถมึงไฟขึ้นนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรขึ้นเดี๋ยวกูยังเปลี่ยนได้ไงอ่า
เคทีดิวพี่เคทีดิวระเบิด
มา
ระเบิดระเบิดพี่เคทีดิว
ไม่ให้แดกหรอกมาแล้ว
โอ้ย
ทำไมมันเยอะจังเลย
ออกขวานิดนึงดิออกขวานิดนึง
ปาไปเลยปาไปลง
ขวาใช่ไหมโอเค
อะไร
ขอทางนั่นแหละ
โอ้ย
แป๊บนึงขอตั้งสมาธิก่อนพี่รู้ไหมผมเนี่ยเก่งแค่ไหนโอเคพอใจละกูขับรถต่อ
พี่ดูเวลา
เออมีเวลานี่หว่าลืมไป
โดนโดนโดน
จังหวะนี่แหละ
เฉียดหัวเฉียดหัว
เหี้ยรถคว่ำ
โดนโดนโดน
ขวางโอ้ยอะไรวะเวลาจะหมดแล้ว
มันมันข้ามหัวมันข้ามหัวต้องผ่อนผ่อนหน่อยนิดนึงตอนขึ้นเลย
งั้นขอมุมมองที่หนึ่งแล้วกัน
มาแล้วอ่า
ปันปัน
ขอมุมมองที่หนึ่งอุ้ยไม่ได้เรื่องเลยอะ
มาแล้ว
โอ้ย
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบตัดสินแล้วมึงรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
โอ้ย
จบแล้วจบแล้วโอ้ยผมรถได้แค่ตัวเดียว
ชนะสามสองหนึ่งเว้ง
เหลือคนเดียวมันกินยากว่ะ
วีวินวีวินไอ้ยี่โดนคนดีโดนจนเต็ม หัวเลยแบบชีวิตจริงคอพับไปค่ะ
พี่เราต้องเอารถสีเหลืองพี่เป็นสิริมงคลพี่
สีฟ้าเหรอ
พี่สีแดงดีกว่าสีเฮ้ยสีแดงเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาสีแดงไอ้เหี้ยนปช
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
เอาพันธมิตรเอาพันธมิตรไป
เอาพันธมิตรกันไอ้เหี้ย
เอาประตูหลุดแล้ว
ไปปลาดักก่อนเลยฮะปลาเป็ดก่อนเลย
เล่นไป
เออเอาไปเซ่อยากเข้าก็เข้ามา
เอาพี่อ่ะ
โอ้ยขนาดสร้างยังทำร้ายกูได้มึงคิดดูอ่ะ
ปลาปลารัวๆเลยปลา
มันยังเอาสร้างมาทำร้ายกูอ่ะคิดดูเมื่อกี้ยังสร้าง
เก็บ เฮ้ยพี่ดิวพี่ดิวเขาเหลือสองคนสองคน
อะไรวะ
เก็บไปแล้วเขาเหลือสองคน
สุดท้ายพี่ดิว
เหลือแค่ซาก
ซากรถไฟสีเขียวเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวกูไปด้วยเลยไอ้สัส
ไม่ต้องสืบครับซากรถผมเองบอกแล้วผมแม้จะเหลือซากผมก็ยังมีจิตใจในการต่อสู้
กล่าว
ปลาดักเลยน้องเมย์
ดักจอน
อุ้ยตีลังกาก่อนตีลังกาก่อนโอ้ยมันฟ้อมตีลังกา
พี่ดิวทำอะไรของพี่เนี่ย
ความหวัง
โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อยเขาปาระเบิดจอดลงมาแล้ว
เฮ้ยมองหลังมองหลังได้มองหลังมาแล้วมาแล้วแก
มาวะโอ้ยไปไหนอะพี่
เหลือกี่คันเนี่ย
คันเดียวคันเดียวโอ๊ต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 ไปยืนหลังไอ้ฝากระโปรงคันเขียวอ่ะ
ปาดักคนละฝั่งดิเมย์ดักซ้ายโอ๊ตปาดักขวาอย่างเงี้ย
เอาเอาให้เร็วเท่าไอ้เมไอ้เมปอแปดเลยพี่
อุ้ย
แปด
เมเมเม
สายแปดชน
เอ้า
ไอ้
นั่นตายแล้วเหรอโอ๊ตโอ้โหเมย์คนเดียว
แล้วพี่โดนสายแปดชน
ด้านหลัง
ไปเลย
โดนเขียนตอนยังไม่ขึ้นนะ
ผู้หญิงเด็กน้อยกับผู้ชายแก่มาเจอกันครับหญิงเด็กน้อยกับชายแก่เนี่ย
เย้เย้แท็กทีมเนี่ย
นี่แหละเมย์
เงินใต้โต๊ะมาปะเนี่ยไอ้เหี้ยขับไปเขาไปเขาปาใส่เลย
โอ้ไม่เอาเลยเนี่ยเมย์สมแล้วที่เป็นเด็กพี่บอกเลย
โอ้โห
ดูท่า
เหี้ยกากขึ้นไปฟาดหางเต็มที่แม่งขึ้นไปจอดแม่ง
เฮ้ยชนะงี้ต้องขอต้องขอโม้เด็กในสังกัดผมเก่งทุกคน
โอ้ยปวดหัวเลย
คนชนะพูดอะไรก็ได้มีอีกเยอะ
บ๊ายบาย
จัด
ยังจะกดไลค์อีกเหรอพี่